ครับวันนี้จะพาไปดูห้อง สตูดิโอไว้ถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับ อันนี้เพิ่งทำประตู เหลือประตูบานหลัง นี่ครับ เอาไว้ถ่ายทำเป็น ฉากต่างๆของนักร้องนะครับแล้วก็เป็นที่รับแขก ที่พักอาศัยหรือว่าอาจจะเป็นห้องนอนผมก็ได้ เอาไว้ทำ ถ่ายทำทั่วๆไป เหลืออีกฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นใช้ขวัญนอนอยู่ ก็ได้อาจารย์ต่ายนะครับต่าย เมืองนครนะมาช่วยทำฟงทำไฟให้ เรื่องไฟฟ้าผมไม่ถนัดนะครับอาจารย์ต่ายเขาก็ เป็นช่างไฟโรงงานอยู่แล้ว เป็นสีเดียวเลยนะครับ เสร็จแล้วการถ่ายทำค่อยมาทำเป็น ติดวอลเปเปอร์เอา นี่ ก็ ด้านหลังนะครับต่อระเบียงมาหน่อยนึง ด้านหลังเป็นป่าหญ้านะครับ เป็นป่าหญ้าหญ้าอ้อยดำ นี่มาหลังบ้าน นี่ก็จะเป็นโครง คาแคร์หรือไม่ก็ที่จอดรถเอาไว้รับแขก คือ โอ้นี่เป็นข้างบ้านนะครับ ดูหลังห้องอัดผม ลมมันตีแรงมากครับ น้ำมันสาดเดี๋ยวคงต้องทาสีฝั่งนี้หน่อย วันนี้ฝนตกครับฝนตกปล่อยๆบรรยากาศโอ้โห ร่มรื่น ชื่นใจ เดี๋ยวจะ รอให้แดดออกอีกหน่อยเดี๋ยวจะรวมพล พากันทาสีนะครับด้านหลังโอ้โหฝนมันก็สาดเข้า เข้าตรงมุมไอ้เนี่ยตรง พัดลมระบายอากาศ นี่ก็ทำเองครับทำเองไปเรื่อยๆค่อยๆทำไป เอาความรู้ความสามารถก็ทำไปเรื่อยๆห้องนี้ก็จุคนได้เยอะอยู่นะครับความกว้างมันประมาณ หก หกคูณสามเมตร นี่ครับ หน้าต่างก็ทำพิลึกพิลั่นทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน้าต่างเปิดเข้าข้างใน <laughs> ตลกมากครับทำเองครับนี่ผมเป็นวิศวกะนะครับกะเอาตามใจตัวเองชอบ แล้วตาลายเลยผมมีช่อง ตรงนี้น่าจะต้องปิดตายครับปิดตายแล้วเอาวอลเปเปอร์มาปิด ตัวนี้ไม่อาจอาจจะไม่ต้องมีหน้าต่าง หรือไม่ก็อาจจะมีหน้าต่างแค่ช่องเดียว ประตูยังไม่เสร็จนะประตู ก็ใช้เป็นเชื้อรา นี่ก็ได้ ของประดับ เป็น แท่ง พลาสติกนะครับ เอาไว้ให้แขกนั่ง เข้ามาห้องอัดก็จะเจอห้องนี้เลยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอห้องนี้เลย เหลือห้องนู้น ห้องนู้นยังเอาไว้ทำเรื่อยๆยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ นี่ก็จะเป็นห้องอัดผม ประมาณนี้ อยู่นะครับใครที่จะเดินฟงเดินไฟนะครับยันตายเมืองนครแกเป็นช่างไฟโรงงานก็รับจ็อบภายนอกเหมือนกัน ฝีมือนะครับ เราก็เดินตามระบบ เดินมา ไฟพวกนี้ผมทำได้ทำมาช็อตแน่นอน ผมเดินไม่เป็นนะครับไฟแต่ก็ไม่เกินความสามารถแต่ว่าไฟไฟเมนหลัก ไฟเมนหลักจาก ตรงนี้เนี่ยผมต่อเองนะครับ ก็เปิด YouTube ไป ต่อไป นะครับต่อแบบมั่วไปก็มีคนมาใช้ไฟกับเราด้วย นะครับก็ใช้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไฟระบบ สวิตช์เปิดปิดเนี่ยผมทำไม่เป็น ไม่รู้มันเปิดยังไงปิดยังไง พื้นก็จะเป็นพื้น ไม้อัดกันน้ำนะครับไม้อัดกันน้ำแล้วก็จะลง จะลงไอ้กระเบื้องยางอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก็เสร็จครับ วันนี้ฝนตกด้วยมีเวลาค่อนข้างเยอะ เพดานก็อาจจะติดเป็นพวก สามมิติ คล้ายๆกับพวกเป็น พวกดาวพวกอวกาศอะไรพวกนี้ โอเคครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า เจริญพร